ตอนส่งออกได้แม้ในภาวะวิกฤต กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเม่าน้อย3ตัวเป็นพี่น้องกัน เมื่อทั้งสามเติบโตขึ้น จึงแยกกันมาทำกิจการของตัวเอง เม่าตัวที่หนึ่งชิวมาก จึงทำกิจการเล็กๆ อยู่แถวบ้านตัวเอง เม่าตัวที่สองชอบกินเป็นอย่างมาก จึงเปิดโรงงานเล็กๆส่งออกไปขายในต่างประเทศ เพื่อที่จะได้เดินทางไปพบลูกค้า และแวะชิมอาหารอร่อยๆ ในประเทศต่างๆ เม่าตัวที่ 3 เป็นเม่าที่มีประสบการณ์ในการค้า และการลงทุนระหว่างประเทศ จึงทำแผนธุรกิจไปกู้เงินจากแบงก์เพื่อเปิดโรงงานใหญ่โต ส่งสินค้าออกไปทั่วโลก แต่อยู่มาวันหนึ่ง เกิดโรคระบาดโควิด -19 ทำให้เศรษฐกิจหยุดชะงักทั่วโลก คิดถึงน้องๆจัง แต่ต้องรักษาระยะห่างทางสังคม วิดีโอคอลไปก่อนละกัน ฮัลโหล ฮัลโหล เป็นไงบ้างน้องๆ
พี่ใหญ่ช่วยด้วย
พี่ใหญ่ ช่วยด้วย
อ้าว เกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกน้องๆ ดูเศร้าหมองไม่สดใสเลย
หนูไม่มีที่ขายของ โดนสั่งปิดร้านเป็นเดือนๆ ของในสต็อกเหลือเพียบเลย
ทำไมไม่ไปลองขายออนไลน์ดูล่ะ ช่วงนี้คนสั่งของออนไลน์ผ่าน e-marketplace เยอะขึ้นนะ พี่ยังสั่งเลย บางที่สมัครครั้งเดียวขายของได้ทั่วโลกเลยล่ะ เช่น Alibaba eBay Amazon บางประเทศก็นิยมใช้แพลตฟอร์มของตัวเองนะ เช่น Foodie ของเวียดนาม Tokopedia ของอินโดนีเซีย Flipkart ของอินเดีย และ Ozon ของรัสเซีย ลองศึกษาดูนะ
แต่หนูไม่รู้จะเริ่มยังไงดี
ลองปรึกษา Exim Bank สิเขามีคลินิกให้คำปรึกษาผู้ประกอบธุรกิจส่งออกและลงทุนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โทร 026172111 ต่อ 3510 ถึง 2
ดีจังเลย มีอบรมออนไลน์ด้วย หนูใช้เวลาว่างช่วงนี้ไปอบรมดีกว่า
ส่วนผมนอกจากจะขายของไม่ได้ ตอนนี้กิจการเริ่มขาดสภาพคล่องแล้วด้วยครับ ไม่มีเงินทุนหมุนเวียน ไหนจะเงินเดือนพนักงาน เงินซ่อมบำรุงเครื่องจักรอีก คงต้องทยอยปลดคน เลวร้ายสุดอาจถึงขั้นปิดโรงงาน
ใจเย็นๆ Exim Bank มีมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการในสถานการณ์โควิด -19 ด้วยนะ ทั้งสินเชื่อระยะยาว 7 ปี อัตราดอกเบี้ย 2% ต่อปี ในปีที่ 1-2 เพื่อปรับปรุงเครื่องจักรหรือโรงงาน วงเงินสูงสุด 100 ล้านบาท และยังมีสินเชื่อส่งเสริมการจ้างงานดอกเบี้ยต่ำ วงเงินสูงสุด 15 ล้านบาท สำหรับธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการส่งออก
ดีจังเลย มีสภาพคล่องก็เหมือนช่วยต่อลมหายใจ
แล้วพี่ใหญ่ล่ะ กิจการยังดีอยู่ไหมคะ
ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน แต่พอดีพี่เป็นลูกค้าของ Exim Bank อยู่แล้ว เลยมีพนักงานโทรมาสอบถาม และให้ความช่วยเหลือลูกค้าปัจจุบันอย่างพี่ Exim Bank พักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยให้ 6 เดือน ส่วนประกันการส่งออกที่ทำไว้ เขาก็ขยายความคุ้มครองให้สูงสุดถึง 270 วัน และยังมีสินเชื่อระยะสั้น 2 ปี ดอกเบี้ย 2% ต่อปี หรือจะขอรับมาตรการสินเชื่อระยะยาว และสินเชื่อส่งเสริมการจ้างงาน เหมือนที่พี่เพิ่งแนะนำน้องรองไปก็ได้
มาตรการช่วยเหลือจัดเต็มขนาดเนี้ย รอดแล้วพวกเรา
ทุกวิกฤตมีทางออก ส่งออกได้แม้ในภาวะวิกฤต ปรึกษา Exim Bank
ขอบคุณพี่เม่าใหญ่และเอ็กซิมแบงค์มากครับ
ขอบคุณพี่เม่าใหญ่ และ Exim Bank มากค่ะ
ขอรับคำปรึกษาและมาตรการช่วยเหลือทางการเงินจาก Exim Bank โทร 026172111 ต่อ 3510 ถึง 2